ความรู้สึกตอนนี้คือ เหนื่อยมากค่ะ พี่ริวก็เหมือนกัน คือพี่ริวเขาไม่เกี่ยวข้อง
ข่าวที่เกิดขึ้น มันส่งผลกระทบยังไงกับหนูบ้าง
ก็คือตอนนี้โดนโจมตีหนักมากค่ะ ก็แนนจะขอเคลียร์เรื่องรถนะคะสำหรับเรื่องรถ แนนเป็นคนซื้อเองค่ะ แนนเป็นคนอยากได้รถแนนเคยพูดแนนยอมรับว่าแนนพูดกับพี่ริวว่าตอนที่อยู่เกาะสมุย คือก่อนที่แนนจะมาเที่ยวทริปแรกอะแนนจะซื้อรถ แล้วทีนี้พี่ริวก็เลยพามาซื้อที่เต็นท์รถ เพื่อนพี่เขาอะค่ะ เรื่องรถพี่ริวเขาไม่เกี่ยวค่ะพี่มี่
แต่พอข่าวมันออกมาแล้วมันมันมันส่งผลกระทบให้หนูยังไงมันรุนแรงแค่ไหนเล่าให้พี่ฟังได้ไหมลูกสำหรับเคสนี้
ก็ตอนนี้แนนก็เครียดเครียดมากค่ะ มันหลายๆเรื่อง
ความรู้สึกหนูเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ความรู้สึกตอนนี้คือ เหนื่อยมากค่ะ คือแบบ ไม่ไม่คิดว่ามันจะมา เป็นข่าวแบบนี้ คือสำหรับเรื่องที่ พี่หนูคือ ตอนนั้นคือยอมรับว่า ตัวหนูเองก็ผิดที่โทรไอเพราะว่าพอดีว่าเหมือนกับมีปัญหากับพี่เขาก็เลย พี่เขาก็เลยเข้าใจผิด ประมาณนี้ก็เลยมีทะเลาะกันบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ
ซึ่งมันส่งผลกระทบกับครอบครัวหนูด้วยถูกไหมคะยังไงบ้างลูก
ค่ะ หนูสงสารพ่อค่ะ คือ พ่อพ่อก็ไม่เกี่ยวเรื่องนี้ด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ
ครอบครัวหนูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันส่งผลกระทบกับครอบครัวหนูคือโดน ต่อว่าหรืออะไรยังไงลูกที่ทำให้หนูรู้สึกแบบเฮ้ยอันเนี้ยหนูไม่ไหวละ หนูต้องพูดหนูต้องอยากชี้แจง
แนนยอมรับว่าตอนว่าแนนแนนผิดที่ ที่ไม่กลับ แต่เป็นเพราะแนนเองไม่ได้เกี่ยวอะไร แต่ถามว่าทางบ้านอยากให้กลับไหมอยากให้กลับ แต่มันผิดที่แนนเอง
หนูได้คุยกับครอบครัวบ้างไหมคะ
คุยค่ะ คุยคุยตลอด
กับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่หรือพี่สาวหรืออะไร
คุณแม่เสียแล้วค่ะ มีแต่คุณพ่อแล้วก็พี่ ค่ะ
อ่ะคุยกับคุณพ่อว่ายังไง
ค่ะ คุณพ่อแกก็ถามว่าหนูเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ
ซึ่งเราอะเป็นห่วงความรู้สึกของคุณพ่อมากๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถูกไหมคะแน่นอนว่าพอมันถูกเข้าใจผิดไปกันใหญ่เนี่ยแนนแนนอยากจะบอกอะไรกับสิ่งที่ทุกคนเข้าใจผิดเขาจะได้เข้าใจตรงกัน
ใช่ค่ะ
กับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นพูดเลย
คือตัวแนนเองก็ไม่ใช่ดาราหรือว่าเป็นอะไรนะคะ คือแนนเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง และแนนก็ไม่ อยากออกสื่อออกข่าวอะไรแบบนี้ และหนูก็อยากจะฝากบอกเพจเพจอีกี้ ช่วยหยุดได้แล้ว จะขุดอะไรกันนักกันหนา ก็คือแบบ คือพอได้แล้วอะค่ะ คือหนูก็ไม่เข้าใจคือเช้ามาเขาก็นู่นนี่นั่นตลอด คือเขาบล็อกหนูไปแบบหนึ่งประมาณนั้นนะคะ
คือมัน มันทำให้หนูรู้สึกแย่มากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันเหมือนเป็นการปั่นกระแสเหรอลูก
ปั่นกระแสค่ะ
อืมแล้วหนูโกรธไหม
ถามว่าโกรธไหมโกรธค่ะ เพราะว่าคือมันเป็นเรื่องส่วนตัว มันเป็นเรื่องส่วนตัวก็คือไม่สมควรที่จะเอาไปออกสื่อออกข่าวแบบนั้น
อืม
คืออย่างน้อยก็คือให้ให้ให้เห็นจิตใจในบ้าง คือเขาเองเขาตามจิกกัดในมาตั้งแต่
อืม
เป็นเพจก้อย ตอนนั้นที่เขายังเป็น เอฟ ซี ก้อย
อืมอืมอืม
แต่เขาก็นั่นมาตลอด
ซึ่งพอมันทำสร้างผลกระทบให้เราขนาดเนี้ยแนนแนนจะจัดการอะไรกับเขาไหมหรือแบบจะดำเนินการเพราะว่าเอ้ยอย่างเงี้ยมันเข้าข่ายไหมหรืออะไรยังไงเข้าข่ายผิดกฎหมายหรืออะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราเรามีวิธีจัดการไหมคะหรือ plan ไว้ยังไงบ้าง
อยากอยากให้เขาหยุด อยากให้เขาลบโพสต์ ที่เขาโพสต์ ไม่ว่าจะเรื่องพี่ริวก็เหมือนกัน คือพี่ริวเขาไม่เกี่ยวข้อง
มีอะไรที่อยากจะพูดกับทั้งทุกคนเลยค่ะหนูอยากพูดอะไรบ้างอันนี้พี่ให้หนูพูดเลย
คืออยากให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครที่ว่าเกลียดแนนณตอนนี้ก็คือเข้าใจแนนผิดก็คือแนนขอโทษ คืออยากจะให้สังคมให้อภัยแนนนะคะแนนก็ไม่อยากจะมาเจอในสภาพแบบนี้ อยากขอโทษพ่อ ขอโทษญาติญาติที่ที่ทำตัวไม่ดี